สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับมารีวิวตัวอ้วนๆป้อมๆกลมๆนี่นะครับมีขนที่ขาด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็นี่เราก็เรียกว่าไก่มินิโคชินนะครับเป็นลูกเขาสี blue นะครับสี blue มินิโคชินนะครับ ก็จะออกเป็น layer เทานะครับเทาอมม่วง เรียกว่าเทาอมม่วงๆนะครับแกมออกฟ้าม่วงๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ เพศผู้เพศผู้นะครับตัวอ้วนกลมอ้วนกลม โหเดี๋ยวอยากลงมาเดินข้างล่างนะครับอยากลงมาเดินข้างล่าง มันสูงนะมันสูงนะ ข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างก็มีนี่มินินะครับมินิ จริงๆแล้วตัวมันไม่มินิเลยนะครับผมอ้วนป้อมล่ำ เลยทีเดียวนะฮะ นี่ อ๋อ เห็นเสน่ห์นะครับเสน่ห์จะออกจากกรงได้ไหมเนี่ย ลูกนะครับหนุ่มสาวนะครับหนุ่มสาวนี่ ตัวใหญ่จัง ยังเด็กอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> เราวัยรุ่นโอเคนะครับผม บ๊ายบาย